Break the wall, break down the walls.
รายการนี้เหมาะสำหรับทุกคน ไอ้ยะเหมือนพี่เบิร์ดเลย โอ้โห
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Dino Gaming นะครับ เป็นรายการที่คำว่า no นั้นไม่ใช่แค่คำว่าเป็นคำว่ารู้ตั้งหากเล่านะอ่ะเกมนี้เป็นเกมซอมบี้ตัวประหลาดนะ แล้วผมก็เล่นไปหน่อยหนึ่งแล้วล่ะ แต่ว่าแม่งก็ hardcore มากเลย เชื่อผมแล้วครับ ถ้าเกิดใครเล่นเกมนี้ หรือว่าใครมีอยู่แล้วอ่ะโปรดเล่น easy อย่างเดียวครับ นะ เพราะว่าผมกากไง ยอมรับ คน คนยอมรับตัวเองอ่ะ แสดงว่าเขารู้ เขารู้ตัวนะ นี่กูชมตัวเองวันนี้ ซื้อไฟฉายไปแล้วนะ ไฟฉายอะมันดี มาถึงปุ๊บ please F อะไรอ่ะเอ่ออ่านี่ ไม่ดูอะนะ <laughs> ไม่ดงไม่ดูอะนะ เกมนี้เป็นเกมเอเลี่ยนนะ เอให้ยิงเอเลี่ยน เอเลี่ยนแม่งจะบุก สักอะไรสัก โอ้โห แม่งบึ้มก่อนเลย อะไรสักอย่างอะนะ อันนี้ อันนี้คิดว่าทุกคนคิดว่าอาจจะยิงไปเพื่ออะไร ก็ยิงเพื่อเก็บของ คิดว่าเปลืองกระสุนไหม ไม่ ดูกระสุนดิ เก้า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  ไม่เลย โอ้โห เก็บตังค์เดียวตอนเนี้ย หาตังค์เก็บ ช่วงนี้ช็อต <laughs> ช่วงนี้ช็อตนะ ไป ได้กระสุนด้วย เออ ผ่าน ผ่าน อ่า ได้ตังค์ก็ซื้อ ก็จะ กะว่าจะเอาตังค์ไปซื้อเกาะสักหน่อย โอ้ ไม่เป็นไร ไว้วันหลังนะ โอเค อาจจะ เอาตัง ตัง ตัง แหม ซอนเสนียนเลยนะ ทางนี้ ขวาร้ายซ้ายดี ตรงนี้มีตัง แต่ว่ามันปิดแดงอยู่ โอเค อืม อ่า มีตัง ตังต้องเก็บครับ อ่า เกมนี้จะเหมาะกับเกมแบบว่าคนที่แบบว่าอารมณ์พลุ่งพล่านนิดนึงนะ ซึ่งมันเหมาะกับผมมากเลยในตอนนี้ อ่าไป ออมออม เอาตังก่อนเอาตังก่อนโดโดโดอ่านะ ออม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 กูแดกออมแล้วเนี่ย หิวออมพอดีตอนนี้กลางเที่ยงเนี่ยสั่งออมไหม เออเออ เยอะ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 ไปแล้วเยอะไปแล้วลูกซองลูกซองลูกซองกูอยู่ไหนลูกซองลูกซองโอ้โหลูกซองลูกซองลูกซองโอ้โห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 เยอะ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 สัตว์โลกน่ารัก น่ารักน่ารักมากโอ้โหโอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้โห มียาเต็มเลย โอ้อืมอืมอืม อารมณ์พุ่งพ่างอารมณ์พุ่งพ่าง เออโอโอโอคิดได้คิดได้ เอาละครับ mission complete please space bar แต่กูไม่กดอ่ะกูโดตังก่อน นะ ว้า กูล็อก อย่าเพิ่งไปครับ อย่าเพิ่ง mission ครับ เขาบอกว่าให้ mission please space bar mission แล้วให้กด space bar ด่วนผมไม่กดอ่ะผมโดอ่ะผมโดหาโดของรอน อืม อ่ะไม่มีละไป space bar อืม เอาชุดเกราะไปหน่อย นี่ซื้อเออตังค์ไม่พอ <laughs> ตังค์ไม่พอ อ่า ปืนแต่ละปืนก็แม่งแพงเหลือเกิน นะ เดี๋ยวซื้อกระสุนนี้ก่อน เพราะว่า ซื้อนี่ด้วยอ่ะ นี่แหละ นี่แหละ ไปด่านด่านต่อไป mission ต่อไปโอ้โหมืดเลย มืดเลย ล็อกให้กูอีกอ่ะ ไม่ใช่ล็อกงั้น เจอประตูต้องไปครับ คุ้มอ่ะคุ้มคุ้มเอาให้คุ้ม เออเออฟรีฟรี กระสุนไม่จำกัดอ่ะหวานหมูนะ อิ่มหมูเลยนะ โอ้โหเสียงอะไรระเบิด เสียงหมูสับ น่าสั่น โอ้โหมันมันจอสั่นอะ เอาจ้อ ฟ้าสางมาแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปทำภารกิจครับโดก่อน โดอย่างเดียวเลย หาโดตังอ่ะนะตัง อ่า หาโดตังเดียวครับกระสุนกระสุนเหลือเฟือนะ กระสุนไว้ไว้ว่าทีหลังเอาตังอย่างเดียวเปิดไม่ได้ไปไม่ได้ โอ้โห โอ้โหเมื่อกี้มึงบึ้มทีมึงเอาเลือดไปด้วยเหรอ โอ้โห ไม่เห็นเลยนะเนี่ย ไม่บอกคิดว่าพะแนงหมู ตอนนี้กูต้องการเลือดแล้วต้องการยาด่วน ยา ยาอยู่ไหน โอ้โหเมื่อกี้กระเป๋าไว้แล้วยามฉุกเฉินครับผมไม่ผมไม่ใช้แต่ตอนนี้หรอกนะ ฉุกเฉินจริงๆผมต้องมันจำเป็นต้องใช้ อันนี้กูไปแล้วนี่ใช่หรอ ลองไปดูอีกรอบหนึ่งเผื่ออะไรจะมันจะดีขึ้น ลูกซอง มันไม่มีอะไรดีเลย มีชุดเกราะนะเนี่ยมีผมใส่ชุดเกราะผมซื้อชุดเกราะมาแล้วใส่แล้วโอเค ข้างหน้ามีอุปสรรคมากมายมันบึ้มแน่นอนข้างหน้าผมต้องเตรียมผมต้องเตรียมของดีๆนะ ปังมาแล้ว สัตว์โลกน่ารักสัตว์โลกน่ารักเป็นไงล่ะสัตว์โลกน่ารักมึงอะนะฮะน่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักมาก น่ารักไหม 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 น่ารักไหมสัตว์โลกน่ารัก ทำไมกูไปไม่ได้ สัตว์โลกน่ารักสัตว์โลกน่ารักมา ผงพางลูกซองลูกซองมาเลยลูกซองเยอะลูกซองเยอะตอนนี้ลูกซองลูกซองเดียวแล้วอ่า โอ้พุงพาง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 อ่ะ บ้านิดนึงแล้วบ้าเริ่มเริ่มบ้าแล้วเริ่มเพลอแล้วตอนนี้ตอนนี้ผมเริ่มเพลอแล้วน่ารักน่ารักมากเลยน่ารักจุงเบยอายายายาอายามายามาโอ้โหโอ้โหเร็วเร็วเร็วเหรอเร็วเหรอมามา ออกมาสิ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  อ่าไม่กล้าอะไรยา อายา โอ้กัดกัดกัดแรงมาก โอ้โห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 มาแล้วมาแล้วแฟนคลับแฟนคลับตามสัตว์โลกน่ารักสัตว์โลกน่ารักไม่ต้องตามกูขนาดไหนก็ได้ มันเร็วไปปะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใช้พกก่อนใช้พกก่อน โอ้โหไม่พกแล้วมั้งโอ้โหไม่พกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหตรงนี้ตรงนี้อีกบึม อือหือ ไม่ถงไม่ถามเรื่องสุขภาพกูสักคำนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหแฟนคลับแฟนคลับมาเต็มมาเต็มครับผม มาเต็มครับผม มาเต็มอ่ะชิบหาย โอ้โห แฟนคลับกูหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมีสีฟ้าด้วยเย็ดเค ตอนนี้เปลี่ยนลูกซองแล้วโอ้โหตัวใหญ่ เบลเลอร์เลย โอ้โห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 สีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีขาวมาหมดสีเหลืองสีเขียว โอ้โห โอ้โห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  ลูกซอง กระสุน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 อ๋อกระสุนยากูล่ะเฮ้ยยากูล่ะเฮ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตามหลังมาลอยหลังโอ้โหโอ้โหโอ้โหพุ่งพลาดพุ่งพลาดนิดนึงพุ่งพลาดพุ่งพลาดอารมณ์อารมณ์อารมณ์เยอะอารมณ์สุนทรีสุนทรีมึงปาร์ตี้อะไรตรงนี้ฮะมึงปาร์ตี้ปาร์ตี้อ่ะปาร์ตี้อยู่นายปาร์ตี้แล้วยาหรือปาเยอะเธอสวยเซ็กซี่แล้วยาหรือปาเยอะอารมณ์อย่างนี้ยังมีร้องเพลงอีกไอ้ห่าโอ้โห เออ ชุดเกราะหมดแล้วอะ มามันกูละทีนี้ โหตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เหรอมึงตัวใหญ่ตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กน้อยตัว มาเรื่อยๆอ่ะมันมาเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีอะไรสักฐานที่ต้องอุดอ่ะ มันมีรูปไดนาไมต์ขึ้นด้วย นะ เดี๋ยวหาก่อน อ่อม อ่อมอ่อมหมูอ่อมไก่เลยสัตว์ อือ อ่อม ไปทางไหนดีวะ ทางไหนวะ โอ้โหโอ้ตรงนี้มีเยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแฟนคลับแฟนคลับมาเติมมาเติมมาเติม มีแต่กระสุนลูกซองทั้งนั้นเลยนะ เป็นอันที่ดีมาก มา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 กูอยู่ตรงนี้ หัวกระจุย อืมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับก่อน ไดนาไมต์อยู่ไหนวะ หาไดนาไมต์อย่างเดียวครับตอนนี้ อ่า อยู่ไหนวะ อ่า งงนะเนี่ยงงงงงงงวยแล้ว พอเหอะ เดี๋ยวเดี๋ยวติดเลทอ่าเดี๋ยวติดเลท อ่า ไม่เจอว่ะ เข้าทางนี้เหรอเข้าตามต่อออกตามประตูอย่าไปเลย ถิ่นมันทั้งนั้นอะ ใครแม่บ้านใครทำอะไรทิ้งไว้เนี่ยฮะโอ้โห เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยพะโลงเนี่ย เฮ้ย นึกถึงตอนทำความสะอาดพอดีอะ คงพลาดเหรอคงพลาดเหรอพวกมึงกูหาไดนาไมต์ไม่เจอเนี่ยฮะฮะ ไดนาไมต์ไดนาไมต์ก็ไม่เจอฮะ อะไรนักหนาออกมาขยันออกมาอยู่นั่นแหละ ไอ้ห่าน อยู่ไหนวะไดนาไมต์เนี่ย อะไรนะมึงมาจากไหน โอ้วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย หาทั่วๆครับหาทั่วๆกูมาแล้วโอ้โห เราลองเปลี่ยนปืนพกครับนะ ปืนพกน่าจะช่วยอะไรดีๆขึ้นให้อะไรให้มันดีขึ้นนะ มันเกี่ยวไหม โอ้ตัวใหญ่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  อะไดนาไมต์กูเก็บตอนไหนวะ เฮ้ย ลาก่อน เย่ผ่าน ไม่น่าเชื่อนะ ไป ด่านต่อไปเลย อ่อม ซื้อไปด้วย หมดละนะ ไปนั่นก็ต่อ เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบอันนี้ขอ ขอคัดเลยแล้วกันแล้วก็รอ part ต่อไปนะครับนะ เดี๋ยวจบ mission นี้ก่อน เพราะว่า mission นี้ยาวแน่นอน ยาวแน่นอนยาวแน่นอน อาจารย์จ้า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  รู้กูรู้ว่าแฟนคลับกูเยอะ อืม เฮ้อเฮ้อ ถ้าเกิดใครได้ยิน sound จะรู้สึกมันไปด้วยนะครับนะนะ มันจริงๆอ่ะ มันจนแบบว่าไม่มีอะไรบรรยายได้แล้วมันมันมากอ่ะนะ โอ้โห สุดยอด มีที่ที่เก็บเยอะมาก โอ้แฟนคลับแฟนคลับล้นหลาม อาจารย์ไฟดับอาจารย์ไฟดับโอ้โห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 ไม่ไปละไม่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 ละโอ้โหโอ้โหปาร์ตี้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 ระเบิดปาร์ตี้ระเบิดโอ้โหโอ้โหร้อยนัดแม่งเลยสัส โอ้โหสาดแม่งเลยโอ้โหพุงพางพุงพางโอ้โหโอ้โหพุงพางพุงพางนิดนึงอ่านิดนึงนิดนึงโอ้โหนิดนึงเลยไม่นิดแล้วไม่นิดแล้วมันไม่นิดแล้วโอ้โหพุงพานพุงพานอ่าพุงพานนิดนึง โอ้โหโอ้โหพุงพานพุงพานโอ้โห ตั้งแต่ไฟดับเนี่ย รู้สึกมึงจะมาเยอะเหลือเกินนะ มา ปืนปืนระเบิดโอ้โหเยอะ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 โอ้โหเยอะมาก โอ้โหเยอะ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 โอ้โหโอ้โห มีระเบิดสักอันไหม โอ้โห เยอะแบบคำไร้คำบรรยายเลยเมื่อกี้โอ้โหเยอะเยอะตัวใหญ่ก็เยอะ Yeah โอ้ตัวแดงด้วยมีตัวแดงด้วยโอ้โห โอ้เยอะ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 เหมือนกันโอ้โหเยอะ โอ้โหเร็วเร็วเร็วสีเหลืองเร็วโอ้โหแดงแดงแดง เฮ้ยระเบิดเออ ระเบิดเยอะเออ เก็บของไว้ก่อน โอ้โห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 ปาร์ตี้เลยซาดโอ้โหปาร์ตี้ระเบิด มา ลูกซองพร้อม นะครับ เดี๋ยว เฮ้ยไม่โดน ไดนาไมต์อีกแล้วหรือ โอ้โหแฟนคลับใครวะโอ้โห โอ้โห เติมบอกแล้วเติมเติมบอกแล้วเติม ซื้อของเยอะๆนะครับ โอ้โห เออเติม บอกแล้วว่าเติมเติมเลย กูมีนึกถึงตอนเขาทำความสะอาดเลยนะ ไม่เห็นใจแม่บ้านเลยสักคน เฮ้ยระเบิดอ่า อันนี้พังไว้ก่อนครับมันมีของให้เก็บเราก็ต้องเก็บนะครับ โหตรงข้างหน้าอีกเติมอ่ะ บอกข้างเดียวมึงเยอะไปไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โหมาเยอะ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  โอ้เยอะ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 ไปแล้วเยอะไปแล้ว เยอะไปไหนเนี่ยฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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 เยอะเยอะมากเยอะมาก เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วอย่าอย่าอย่าเชื่อนะอย่าเชื่อนะคุณอย่า โอ้โหโอ้โหออมออมออมไก่จะแดกออมหมูแล้วออมไก่ไรซาดโอ้โหโอ้โหเยอะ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 ไม่องไม่ออมแม่งแล้วตอนนี้ โอ้โห อารมณ์แบบพุ่งพลาดนิดนึงนะ มึงทำอะไรเหรอ โอ้โห โอ้โห มึงเยอะไปไหนลอยนัดแล้วเว้ย โอ้ปื้อโอ้โห โอ้โห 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 อ่ะ เปิดสวิตช์เออสว่างหน่อย แม่เจ้าโว้ เมื่อกี้ละหนุกเลย ทีนี้ไปอุดทางนะ อ่า ไปอุดทางแล้วปะอุปสรรคแม่งเกิด เนี่ยมันเริ่มมาละ มา พร้อมลุยเสมอ โอ้โห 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 เยอะ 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 เยอะอยู่เหมือนกันนะ เยอะก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะ อือหือ อือหือ โอ้โห ไม่ใช่เล่นเล่น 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 ไม่ใช่เล่นเล่นเหมือนกันนะ ไม่ใช่เล่นเล่นเลยนะ โอ้โห เยอะ มึงเยอะไปหาพี่คุณเหรอ เก็บตังค์ โอ้โห ออกมา ยังออกมา ลาก่อน โอ้ไปเสร็จไปหนึ่ง เกิดเป็นโกโก้คันเลยทีเดียวเชียวนะ โอ้โห โอ้โห ออกมา ออกมา เยอะ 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 เยอะไปไหน เฮ้ย เยอะไปไหน เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้ว เยอะไปแล้วนะ อ่า ติดเลยวะ ลาก่อน ตาย เกิดเป็นโกโก้คันเลยมั้ง เออเยอะ เยอะ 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 อ่า เยอะ เยอะไปหน่อย ก็ใช้ได้อยู่นะ ไปเกิดเป็นโกโก้คัน Mission Clear อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจากกันไป ก่อนจะจากกันไปครับ กดสเปคมาปึ๊บ อ่ะ ก็ จบไปกับ part ที่หนึ่งนะ กับเกมเอเลี่ยนนะ ก็ไว้วันหลังวันไหนอารมณ์พุ่งพล่านนิดนึงก็มาแบบชาวล็อกประมาณนี้นะจะซื้อปืนก่อนเนี่ยซื้อปืนแล้วนะ ซื้อปืนเป็นพยานนะ โอเค ไปละ เจอกันที่ฉันต้องการ สวัสดีจ้า บาย